เชื้อนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในที่ประชุมวันนี้ประจำวันที่ 28 ตุลานี้นะครับเราก็ได้มีการหารือกันอยู่ประมาณ 4-5 ประเด็น ประเด็นใหญ่ๆที่จะขอนำเรียนพี่น้องประชาชนก็จะมี 1 ก็คือในเรื่องของการวางแผนในการคัดกรองสถานประกอบการต่างๆนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงและเคยมีการระบาดขึ้นนะครับเราก็ได้มุ่งเน้นพื้นที่ในจุดนี้เป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละสถานที่สถานประกอบการก็จะต้องมีการสุ่มตรวจพนักงานนะครับเพื่อเฝ้าระวังโดยในส่วนนี้เราก็ได้มีการวางแผนร่วมกันกับทางสถานประกอบการและโรงพยาบาลเอกชนในการที่จะสุ่มตรวจ อย่างต่อเนื่องตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการไปในหลายสถานหลายพื้นที่ละแล้วก็ยังไม่มีรายงานผู้ป่วยเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราจะต้องดำเนินการต่อเพื่อให้ความมั่นใจ ทีนี้ก็จะรวมไปถึงกลุ่มแรงงานต่างด้าวด้วยรวมไปถึงการสุ่มตรวจแรงงานต่างด้าวที่จะต้องมาขึ้นทะเบียนในช่วงนี้นะครับก็ได้มีการดำเนินการไป100 กว่ารายแล้วแล้วก็จะเพิ่มการดำเนินการต่อเนื่องในต่างด้าวที่จะต้องมาขึ้นทะเบียนก็จะมีการสุ่มตรวจหาเชื้อก่อโรคโควิด -19 เพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเชียงใหม่ของเราปลอดเชื้อนะครับ ถัดไปก็จะมีประเด็นเรื่องการเน้นย้ำมาตรการในการจัดแสดงคอนเสิร์ตหรือการ จัดแสดงต่างๆนะครับในพื้นที่ที่ไม่ใช่สถานบริการก็จะต้องมีการขอ ทำแบบฟอร์มบันทึกข้อตกลงในแนวทางการปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคเนี่ยร่วมกับสปก.ในแต่ละพื้นที่อันนี้ก็ได้เน้นย้ำให้แต่ละพื้นที่ทราบแล้วก็ดำเนินการให้ เข้มข้นนะครับเพื่อที่ให้เราได้มั่นใจได้ว่าถึงแม้เราจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ยังมีมาตรการในการป้องกันและควบคุมโควิดได้ สุดท้ายก็ได้มีการคุยกันเรื่องแผนในการที่จะรับมือแล้วก็ การเตรียมความพร้อมต่างๆที่จะ ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมเสมอว่าเมื่อไหร่ที่เกิดสงสัยมีการระบาดเกิดขึ้นเราก็จะต้องมีการจัดการทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้คุยกันในส่วนของแผนปฏิบัติการต่างๆนะครับรวมถึงมีการวางแผนในเรื่องของการซ้อมแผนเพื่อที่จะรับมือการระบาดระลอกใหม่ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบบูรณาการนะครับรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการเพิ่มจำนวนเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในแต่ละพื้นที่นะครับจากเดิมเนี่ย เรามีทีมอยู่อำเภอละ1ทีมเราก็จะต้องเพิ่ม โดยเฉลี่ยเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะให้มีอำเภอละ3ทีมนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวัดเชียงใหม่เราก็จะมีทั้งหมดอยู่อย่างต่ำก็คือ75ทีมที่เราจะต้องมีการดำเนินการเพื่อเพิ่มศักยภาพแล้วก็เพิ่มจำนวนบุคลากรที่มีศักยภาพในการที่จะเข้าไปสอบสวนโรคติดต่ออันตรายเพื่อช่วยให้เราดำเนินมาตรการในการควบคุมป้องกันโรคให้ทันเวลาและมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็น สำคัญนะครับที่อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ให้มั่นใจว่าเรายังคงมีการดำเนินการในการเฝ้าระวังในการวางมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 อย่างต่อเนื่องเรามีการประชุมทุกสัปดาห์นะครับและนี่ก็เป็น สรุปประเด็นจากการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 59 ประจำวันพุธที่ 28 ตุลาคม 2563 ขอบคุณครับ